ฮัลโหลไมเอนิมอิทปีและนายสัมมิสิตไมเอนิมอิทแบงค์ไอคัมฟอร์มซิลิคอนอินสโคไทยไอไลฟ์เพย์ฟุตบอลแอนด์เพย์เกมไอไลฟ์ด็อกบัตรไอด็อกไลฟ์ฟอกไอแอมสติลเดนแอดพิบูลสงครามราชพัฒน์ยูนิเวอร์ซิตี้ I study political science in c a r s s c h l I work a part time job in the evening ช่วยอยู่ไอ้ฉันรักนานๆได้ไหมช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหมแค่อยากจะเก็บทุกๆเวลาและทุกว้นาทีที่ฉันมีเจ้คนนี้ข้างๆกัน Nice Night to meet you teacher. Goodbye.